อันนี้นะก่อนที่จะมีมื้อสามัคคีวันนี้นะครับที่ตรงนี้ก็เป็นที่ว่างแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ว่างไม่ว่างอย่างเดียวรกด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเข้าโครงการของแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดก็คือว่าแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยสมาคมเนี่ยได้กำหนดโครงการที่ว่างสร้างอาหารเราก็เลยคิดว่าเราจะชวนชาวบ้านทุกตำบลหมู่บ้านทำคราวนี้มันต้องเริ่มต้นที่ผู้นำก็คือที่จวนแล้วที่บ้านรองผู้ว่าบ้านหัวหน้าส่วนราชการบ้านปลัดจังหวัดบ้านนายอำเภอเนี่ยก็จะทำแบบนี้เราก็เลยเกิดว่าเอ๊ะเพื่อให้ สร้างการรับรู้ร่วมกันก็เลยชวนทั้งหมดเลยวันนี้มาเอามื้อสามัคคีมาลองทำที่จวนนะครับแล้วก็ จวนผู้ว่าเนี่ยก็จะใช้เลี้ยงคนในจวนแล้วก็ทั้งหลายที่เหลือแบ่งปันคนที่มาก็มาเก็บมาแลกเปลี่ยนได้ครับ อันนี้งามเร็วมากนะครับ ที่ ที่สำคัญเนี่ย เราเราไม่ใช้สารเคมีเลยเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละแล้วก็ข้างๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเถานะครับเราก็จะปลูกเป็นพวกผักที่พันนะเช่นถั่วพลูนะครับแล้วก็พวก บวบนะครับก็จะทำให้ ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มากครับอันนี้ดอกแคดีนอกจากจะช่วยแก้หวัดได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีประโยชน์ทางมีวิตามินมีแร่ธาตุแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าแคเนี่ยความหมายดีก็ถ้ากินบ่อยๆก็จะดูแลซึ่งกันและกันดีเพราะว่าแค อันอัญชันเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะครับทำอาหารก็ได้นะครับแม้แต่ทำไข่เจียวเราก็เอามาผสมได้นะครับ วันวันนี้เนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากหลายหน่วยงานนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับวันนี้ก็จะเอาของหลายอย่างมาเห็นอันนี้ก่อนเริ่มต้นที่น้ำผัก นะครับ อันนี้ต้องมือนิ่งๆใจนิ่งใจเที่ยงปั๊บปั๊บเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับใส่เลยนะครับ ครับ แตงโมได้ส้มโอได้นะครับได้หมดนะครับ นี่นี่ไข่เจียวไข่เจียวเนี่ย อันนี้เครื่องเครื่องผสมที่เราลงไปเนี่ยแล้วแต่ความชอบ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็
วันนี้ เป็นการน้อมนำนะครับแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ในเรื่องของการที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็นำไปขยายผลต่อตั้งแต่หัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายมีที่ว่างก็ปลูกผักสวนสวนครัวนะครับแล้วก็ขยายต่อไปทุกอำเภอก็คือว่าอยากให้เกิดกิจกรรมนี้ทั้งในตำบลหมู่บ้านโรงเรียนนะครับรวมไปจนถึงวัดวาอารามเราคาดหวังอะไรจากโครงการนี้เราคาดหวังว่าพี่น้องจะมีการปลูกพืชผักสวนครัวกันทุกครัวเรือนเราก็จะมีความมั่นคงเรื่องของอาหารและก็สุขภาพดีจะกลับคืนมาวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ